สวัสดีครับ ข้าวหอมรถไถซิ่งนะครับ เอ่อ มื้อนี้มาไถพรวนนะครับ ไถพรวน เตรียมปลูกมันสำปะหลังนะครับ แปลงที่ถอนไปแล้ว จะเหลือมันอีเหลืองนะครับ แถวนะ ประมาณสอง สองไร่กว่าครับ สองสามไร่นะครับ ที่ถอนไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นก้านแดงนะครับ ไถ ไถตัดร่องครับ เจ็บคิงเบิดแล้วครับ นี่นะครับ ไถตัดร่องมานะครับ ร่องมันยัง ยังมีแหน่อยู่นะครับ ฝนตกลงก็บ่ทันได้ลบปานใดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มื้อเช้านี้ไถแปลงลุ่มนะครับ แปลงลุ่มนี่ก็สิปลูกคือกันนะครับ ยาวไปฮอดพู้นละนะครับ ก็เนื้อที่ทั้งเบิดนะครับ ประมาณสิบสองไร่นะครับ ก็จะลงนะครับ ก็จะลงหมดเลยปีนี้นะครับ เพราะว่ามีรถเจ้าของนะครับ บ่ได้จ้าง คงจะกลับแล้วนะครับ บ่ไหวแล้ว เจ็บคิงนะครับ แล้วก็ไอ้ท่อไอเสียก็ฉีกนำนะครับ เพราะว่าเป็นท่อยาวแล้วก็ดิ้นนะครับ ฉีกหลายรอบแล้วนะครับ ฉีกหลายรอบแล้ว เทิงเชื่อมบ่ดีนำนะครับ นะครับ นี่ฉีกด้านบนนี้นะครับ ฉีกด้านบน จะเป็นเหล็กกับเลสนะครับ ก็เลย อ่า เชื่อมยากแหน่ ตอนซื้อคอเลสเขาบ่มีนะครับ ก็จะโตนเตนโตนเตนประมาณนี้นะครับ มาแล่นปีนร่องมันนำนะครับ ก็เลยแฮ่งโยกแรงนะครับ ฉีกจ้อยนะครับ คงจะได้กลับก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังจั่งสิมาเฮ็ดงานต่ออีกนะครับ ก็เดี๋ยวคงสิเป็นประมาณรอบสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้เบิ่งทางหลังบ่ได้ครับ เพราะว่า มือซ้ายถือกล้อง นะครับ มือขวาคุม control ปล่อย control บ่ได้คือไถนาครับ เพราะว่าดินมัน มันทรายนะครับ ดินมันตุ้ยแรงนะครับหม้องเข้าก็ได้ดึง control ขึ้นนะครับ หม้องบ่เข้าก็ต้องได้คุม control ลงนะครับ ก็ปล่อยได้แต่มือไอ้พวงมาลัยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ยัง อ่าคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับรถ ตรงๆเหมือนเดิมนะครับ อ่าก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมือยกล่องมือเสียบ เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ